ชี้เป้าร้านอาหารหลักร้อยวิวหลักล้านแบบหน้าโมเดิร์นหลังชนธรรมชาติ กับร้านอาหารภัตตะ วังน้ำเขียว ร้านอาหารเปิดใหม่ท่ามกลางธรรมชาติณสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน ที่พร้อมเสิร์ฟอาหารหลากสไตล์ให้ทุกคนได้อิ่มเอม และดื่มด่ำกับอากาศสุดบริสุทธิ์ กุ้งแม่น้ำเผาที่หอบกุ้งส่งตรงจากแม่น้ำอยุธยา เป็นทีเด็ดของร้านที่ขอการันตีความฟิน ปลากระพงซอสมะขามขั้นสุดของความฉ่ำซอส ชุ่มลิ้นถ้าได้กินเป็นประทับใจ ตามด้วยอกเป็ดซอสส้มหนังเป็ดกรอบๆที่มาพร้อมซอสส้มหอมหวานนวลและพิซซ่าฮาวาเอียนหน้าแน่นสุดหอมกรุ่น ที่อบกันใหม่ๆ สดๆ จากเตา เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องโหวตให้ และที่ร้านยังมีเมนูชวนว้าวรอให้มากินอีกเพียบ เครื่องดื่มเบเกอรี่ก็มีให้กับสายหวาน เป็นร้านที่เรียกได้ว่าครบจบ เหมาะกับการพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจ แถมบรรยากาศยังโปร่งโล่งสบายไปด้วยธรรมชาติ ถ้ามี plan มาวังน้ำเขียว ปักหมุดมาร้านนี้ได้เลย พิกัดร้านภัตตะ วังน้ำเขียวนครราชสีมา ไม่รู้ต้องให้คะแนนร้านนี้ยังไง แต่ขอให้3คำกับร้านนี้เลยละกันว่าโคตรจึ้งใจ